และอย่างหนึ่งนะครับเผื่อคนที่อยากกำลังจะเลือกซื้อบ้านผมจะเลือกที่พื้นมันแข็งทุกคนดูนี่นะ พื้นมันแน่นเนี่ย เวลาเราเดินเหยียบเท้าขึ้นไปปึ้ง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 มันจะไม่เสียงดังก็จะเป็นบาร์นะครับทุกคนมันเบื่อแล้วมันหมดยุคดื่มนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ดื่มแล้วนะไม่เชื่อดูนี่หมดทุกขวดเลย <laughs> นี่ก็เป็นอาณาจักรห้องแคสเกมของผมนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้3จอแต่ว่าผมลดมาเหลือ2เพราะว่าผมมองว่ามันเกะกะไปเพราะผมก็ไม่มีอะไรนะก็จะมีแบบกล้องตัวหนึ่งกล้องตัวนี้ก็แพงมากผมค่อนข้างใส่ใจคุณภาพงานมากๆเลยแล้วก็คอมของผมคอมกระโหลกกะลาเครื่องนึงข้อดีของไอ้เคสตัวนี้มันดีตรงไหนรู้ป่ะทุกคน แล้วก็ดูทีวีที่รองตีน ตรงนี้จะเป็นที่เก็บกระเป๋าของแม็กกี้เขานะครับผมใบนี้ก็ เท่าไหร่
ก็แกเป็นคนซื้อมาเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอจำไม่ได้แล้วเหรอความจำสั้นนะเราอะ
อันนี้เป็นดอก
จำหน่อย
กุหลาบวันวาเลนไทน์เก็บไว้อยู่
มั่ว ซื้อให้ได้แท้จำไม่ได้ว่าวันอะไร
ก็นะครับทุกคนผมจะพามาดูเสื้อผ้าแบรนด์เนมของผม
วันอะไรวันอะไร
ตัวนี้ของโอนิซึกะนะครับตัวนี้ก็ 6,900
เห็นคือเดินผ่านช็อปใช่ไหมอุ้ยชอบตัวนี้เอาเลย
อันนี้ก็เสื้อโอ้
โอ้ย เดี๋ยวก็น้อยใจ
อ่ะแม็กกี้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พาขึ้นไปดูข้างบนห้องหน่อยสิว่ามันข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งเป็นห้องแห่งความรักของเราเลยนะที่รักจ๋าทุกคนและอย่างหนึ่งนะครับเผื่อคนที่อยากกำลังจะเลือกซื้อบ้านผมจะเลือกโครงการที่พื้นมันแข็งพื้นบันไดเนี่ยทุกคนดูนี่นะ พื้นมันแน่นเนี่ย เวลาเราเดินเหยียบเท้าขึ้นไปปึ้ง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 มันจะไม่เสียงดังก็คือโครงสร้างมันจะดีเว้ยนะครับอ่ะนี่สายนี่เดี๋ยวผมจะบอกต้นตอของสายนี้ให้ฟังแต่ตามมาก่อนเดี๋ยวเผื่อรีวิวห้องแคสเกม นี่ฮะก่อนจะเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นบาร์นะครับทุกคนซึ่งผมก็จะใช้เอาไว้สังสรรค์กับจามทีมพวกดีมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเราก็อาจจะมีปาร์ตี้กันบ้างหรือเวลาผู้ใหญ่มาบ้านอย่างเงี้ยมีดื่มกันเนี่ยก็จะมารับที่หน้าบาร์เมื่อก่อนผมเป็นบาร์เทนเดอร์ทำงานร้านเหล้าอะไรดื่มมาหมดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ามันเบื่อแล้วมันหมดยุคดื่มนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ดื่มแล้วนะครับแต่นานๆทีก็มีปาร์ตี้กับน้องๆบ้างมีไว้ก็ดีนะครับคิดถูกที่ทำก็มีซิงน้ำด้วยเห็นไหมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นไฟด้วยนะทุกคนดูเปิด นี่ เนี่ยดูดิทุกคนผมไม่ค่อยได้มากินจริงๆนะไม่เชื่อดูนี่หมดทุกขวดเลย <laughs> ไม่เหลือสักขวดเลยนี่ไม่เหลือไม่มีสักหยดเลยอยู่ แต่ไม่ค่อยได้กินนะไม่ค่อยได้กินแต่ไม่มีอย่างอื่นไม่เหลือหยอกแล้วมันก็ต้องหมดแหละเพราะว่ามันซื้อมาตั้งแต่ทำบ้านตอนแรกเป็นปีแล้วอ่ะตอนนี้เราอยู่ระหว่างกึ่งกลางห้องนอนของผมห้อง cast เกมของผมผมให้ทุกคนเลือกครับว่าทุกคนอยากจะไปดูห้องไหนก่อนอยากดูห้อง cast เกมบวก1ครับอยากดูห้องนอนบวก2ครับผมคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ
น่าจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ได้เราทำแอปได้คนสามารถเลือกเข้าไปดูซ้ายไม่ใช่ลองกดดูครับลองกดดูอ๋อกดใช่ไหมฮะผมเดาว่าห้อง cast เกม <laughs> ก่อนจะเข้าห้อง cast เกมนี่เราจะรีวิวทุกซอกทุกมุมแล้วก็นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่า Air Plus บ้านหายใจได้นะครับทุกคนหายใจได้จริงนะคือเข้าบ้านมาเหมือนเปิดแอร์ทิ้งไว้อะ แล้วก่อนนะคือบางทีเข้ามาแล้วแบบวูบผมถามเฮ้ยใครเปิดแอร์วะเพราะว่าแบบ feel มันประมาณว่าอยู่ดีมันเย็นวูบมาเลยนะบ้านเนี้ยมันก็จะแบบมันจะมีแบบระบบถ่ายอากาศอากาศร้อนเกินไปมันจะปรับให้อุณหภูมิบ้านเนี่ยมันไม่ร้อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือระบบบ้านหายใจได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีระบบประตูทุกประตูที่ผมผ่านเข้ามาถ้าผมเปิดสัญญาณการขโมยหรือว่าไม่อยู่บ้านเนี่ยมีคนเปิดประตูปุ๊บมันจะร้องดังดังดังโอ้โหดังมากนะบ้านเนี่ย
ตั้งแต่ซื้อบ้านมายังใช้ไม่เป็นเลยอะ
มันทำงานอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้มันนี่เลยไงเราจะแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ย
ไม่ใช่สัญญาณกันขโมย
ฮัลโหล บ้านโดนปล้น
กันขโมย
<laughs>
เนี่ยมันจะร้องดังกิ๊ก
อุ้ยมันดังมากทุกคนผมดังไปถึงหน้าหมู่บ้านอ่ะห้องไหนก่อนห้อง cast เกมเนาะไปตามห้องดูครับ นี่ก็เป็นอาณาจักรห้อง cast เกมของผมนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของคอมของผมที่ผมใช้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้3จอแต่ว่าผมลดมาเหลือ2เพราะว่าผมมองว่ามันเกะกะไปผมก็เลยย้ายมาเหลือ2จอนะครับผมและทีวีของผมเนี่ยเมื่อก่อนนะครับผมจะใช้ปล่อยบอท NFT นะผมนี่เลยนะผมพูดไปเลยผมเล่นบอมจอเท่านี้ ตั้งแต่เนี้ยถึงสุดเนี้ย100 กว่าจอตอนนี้เหรอเหลือกี่บาทก็ไม่รู้ <laughs> พูดแล้วแบบ อยากจะลงไปตาย เพราะผมก็ไม่มีอะไรนะก็จะมีแบบกล้องตัวหนึ่งกล้องตัวนี้ก็แพงมากผมค่อนข้างใส่ใจคุณภาพงานมากๆนะครับสำหรับการ cast เกมนะฮะ
กล้อง cast เกมต้องใช้กล้องตัวใหญ่ปกติเขาใช้เว็บแคมกัน
ใช่แต่กล้องผมเป็นกล้องที่แบบชัดมากแต่ผมเปิดให้ดูคือชัดกว่าตัวที่ถ่ายตัวนี้อีกนะครับตัว body กล้องเนี่ยน่าจะประมาณ6 ถึง 8 หมื่นผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อนานแล้วเนาะนานมากจริงครับผมไม่ค่อยได้จำเพราะว่าซื้อมาใช้อ่ะจะราคาเท่าไหร่ก็ช่างมันถ้าเราซื้อมาใช้ส่วนไอตัวเลนส์ตัวนี้ตัวเดียวนะก็6 ถึง 8 หมื่นเหมือนกันถามว่ามันดียังไงนี่ดูนะฮะทุกคนเห็นตัวผมใช่ไหมนี่ผมเปิดนี่นะอ่ะทุกคนเห็นตัวผมปะนี่คือตัวผมใช่ปะแล้วดูข้างหลังครับมันจะเบลอเราไม่ต้องใช้ green screen อ่ะมันจะเบลอสวยมากสวยมากจากตาถ้าดูจากตาเปล่าสวยมากเลยนะซึ่งก็อัปเกรดให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้อย่างชัดขึ้นมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำงานตามหนักขึ้นมาก็คือความร้อนนะครับร้อนมันจะร้อนปี๊ดเลยแล้วก็คอมของผมต้องรีวิวอะไรมากคอมกระโหลกกะลาเครื่องนึงอะเคสเลยขยะมากเลยทุกคนดูดิอยู่ข้างถังขยะเลยแต่ว่าของข้างในก็แน่นอยู่ CPU การ์ดจอผมอะไรอย่างเงี้ยแน่นแต่ข้อดีของไอเคสตัวนี้มันดีตรงไหนรู้ป่ะทุกคน แล้วก็ดูทีวีที่ลองตีน ถัดไปก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับโน้ตบุ๊กของผมตัวนี้จะใช้เทรดหรือไม่ก็อะไรเกี่ยวกับหุ้นนะครับทุกคนส่งงานหรืออะไรอย่างนี้ก็จะสั่งฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาของผมอันนี้ก็จะเป็นกุชชี่นะครับผมกุชชี่เรือนนี้ก็ 50,000 หรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่อันนี้จำได้อันนี้ 56,000 ครับทุกคน มีนาฬิกาอยู่2เรือนเรือนนี้ 50,000 เรือนนี้ 50,000 แสนหนึ่งแต่เพื่อนผมจานทีมนาฬิกาเท่าไหร่นะก็ โรเล็กอะครับ800,000เองผมก็ใส่นาฬิกากระจอกงอกง่อยครับเรือนละ 50,000 เองสำหรับผม 50,000 ก็เยอะนะ 50,000 ก็เยอะด้วยนะครับทุกคนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นโมเดลนะครับอันนี้เป็นโซโลนะครับผมนี่โซโลไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันก็อันนี้เป็นนี่เลยน้องเนซึโกะนะครับร่างอสูรนะครับทุกคนสวยมากชอบมากมีไฟด้วยนะถ้าเปิดจริงจะมีไฟสวยมากทั้งคู่เลยนะครับอ่ะแล้วก็นี่ไงวัดแตงผมเห็นไหมนี่ มัดแตงคันนี้ผมประมูลมานะครับรถคันนี้นะครับผมซึ่งมันเหมือนกับรถของจริงของผมมากนะครับเขาน่าจะเอาต้นแบบรถผมไปทำนะครับล้อก็ล้อผมเลยเห็นปะแล้วก็ปีกแล้วก็ diffuser หลังหรืออะไรเงี้ยเหมือนของผมเป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบิกตัวจิ๋วอวกาศ นี่ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นกล่อง unbox ของ Epic ยังไม่ได้แกะเลยว่ามีอะไรบ้างพี่แอมเวิร์สน่าจะส่งมาให้นะครับผมพี่แอมเวิร์สสังกัดนี้ สุดยอดมากแล้วก็นี่ครับเป็นเสื้อ ที่ผมใส่ไปถ่ายงาน SPD นะครับมันไม่มีขายอันนี้ผมทำมาเพื่อให้ทีมงานพวกดีมพวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นแบบคนในคลิปอะไรเงี้ยก็ได้ใส่ครับแต่ว่าไม่มีขายนะครับทุกคนซึ่งเป็นตัวที่สวยมากและคนอยากซื้อเยอะมากมากจริงๆนะครับถ้าขายตอนนี้รวยไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความมันเป็น limited นะครับผมก็จะมีแค่11ตัวเองนะครับ จบแล้วครับห้องแคสเกม นี่อันนี้ห้องน้ำที่ผมเคยโดนขังในห้องน้ำนะครับทุกคนใครที่ไม่เคยดูคลิปโดนขังในห้องน้ำกับจระเข้แม่งเอาจระเข้มาแกล้งผมอะตัวเบล่เลยจระเข้อะตัวเบลอเลยแม่งขังไปกูจะตายผมก็จับมันแดกแม่งเลยจระเข้เลยนะอ่ะโอเคได้เข้าสู่ ห้องนอนแล้วบ้านผมว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องผมเลยทุกคนในบ้านนะครับไอ้ดีมหรืออะไรมาไม่เคยได้ขึ้นทีมไอ้ทีมกล้าขึ้นวันนั้นไปนอนกอดผมเลยอ่ะมาดูกันข้างในมีอะไรไปทุกคนครับพาไปดูห้องนอนผม เฮ้ย ผีหลอก
คนหลังจะสวยผีหลอกอะไร
นี่ก็คือห้องนอนผมนั่นเองโอ้หอมมากห้องนอนผมหอมมากนะเพราะว่าผมจะมีเครื่องแบบทำกลิ่นหอมอยู่โอเคครับก็ตาพี่กี้แล้วผมขอนอน
เขาเหรอ
เนี่ยพารีวิวห้องเลย
นี่ก็จะเป็นผ้าห่มนะคะ
ร้อนดิตั้งแต่หน้าบ้านคนดูคลิปใช่ไหมคนลองดูดิมันกี่นาทีแล้วผมอะเดินตั้งแต่หน้าบ้านอะถึงมาเนี่ยกี่นาทีโคตรนานเหนื่อยจริง
เหนื่อยไม่ได้เราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องสู้
ครับเพราะฉะนั้นผมก็จะสู้กับคนดูครับเพราะฉะนั้นพี่กี้รีวิวต่อครับ
ไม่ได้
ก็บอกสิหนูมีอะไรบ้างใช้อะไรบ้าง
หลักๆก็คือเราจะใช้พัดลมนะคะพี่เนมชอบพัดลมเนี่ย ถ้าพี่เนมขาดพัดลมคือนอนไม่หลับนะคะ
ผมเป็นคนนอนเปิดแอร์แล้วเปิดพัดลมด้วยครับแต่เป็นคนขี้หนาว งงอะดิแต่บ้านของผมนี่คือ built-in หมดเลยนะทุกคนแต่ที่ผ่านตาทุกคนมา
มันอาจจะดูไม่ออกแต่ว่ามีอะไรบ้าง
ผมตั้งใจนะผมตั้งใจให้มันดูไม่ออกเพราะว่าแบบอยากให้ดูบ้านเหมือนบ้านปกติไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยไอ้ริ้วเนี่ยเห็นไหมทุกคนอันนี้ก็ built-in เพิ่มนะแล้วก็ เตียงเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยก็ built-in นะ สูงมากนะครับทุกคนเนี่ยที่ทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ย built-in เพิ่มหมดเลยนะเนี่ยลิ้นชักเนี่ยพวกนี้ built-in หมดเลยนะครับแล้วก็กำแพงเห็นไหมแต่สีเทาเนี่ยเป็นริ้วอย่างเงี้ย built-in เพิ่มหมดเลยนะดูไม่ออกใช่ไหมคิดว่าแบบซื้อบ้านมาได้อย่างนี้เลยไม่ใช่นะบ้านเปล่าๆมันไม่มีอะไรเลยห้องนี้เป็นห้องสี่เหลี่ยมแบบปกติเลย
เหมือนห้องที่แบบเราไปเช่าห้องอะมันจะมีแต่ห้องเปล่าๆไงเลยไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้ก็ built-in เพิ่มหมดเลยนะครับกระจกบานนี้ built-in เพิ่มหมดเลยเป็นกระจกแบบมือสัมผัสนะครับ ให้พี่กี้แต่งหน้า
แต่มันสว่างไม่พอ
ครับก็เลยใช้เจ้านี่มาแปะเพิ่มครับนี่ไฟกลมๆ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บกระเป๋าของแม็กกี้เขานะครับผมใบนี้ก็ ใครรู้ราคาก็คอมเมนต์ได้นะครับเท่าไหร่
ก็แกเป็นคนซื้อมาเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอจำไม่ได้แล้วเหรอความจำสั้นนะเราอะ
ใบนี้ลิซ่าใช้ครับทุกคนผมก็เลยซื้อมาให้พิกกี้ใช้น่าจะตกใบละเป็นแสนอยู่นะ
50,000 กว่าบาท
ก็ใบนี้ก็จะตกประมาณ 5-6 หมื่นนะครับทุกคนนี่ครับก็ในกระเป๋าพิกกี้ลิซ่าเคยใช้
แบรนด์เนมใบแรกแล้วก็ไม่มีอีกเลยผัวก็ไม่ซื้อให้
อันนี้เป็นดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์เก็บไว้อยู่
ดันหน่อย มั่ว คิดดีๆ
นอนละกัน
ตัวเองเป็นคนซื้อให้จริงหรือเปล่า
แกซื้อให้เขาเหรอ
ดูดิ ซื้อให้แท้ๆจำไม่ได้ว่าวันอะไร
ก็นะครับทุกคนผมจะพามาดูเสื้อผ้าแบรนด์เนมของผม
วันอะไรวันอะไร ให้คิดอีกที ใส่ชุดชมพูชมพูอ่ะ
นี่ครับก็จะเป็น iPhone และแท็บเล็ตที่ผมได้ใช้อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ
ทำไมแกเป็นคนอย่างนี้ไม่เคยจำอะไรได้เลย
รูปนี้ก็คือรูปที่ทำมาพิเศษนะครับทำมาประมาณ
ก็นี่แหละ
4-5 แสน
ก็นี่แหละวันเนี้ย
มันไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
ก่อนแล้ว
วันไหนวะ อ่ะก็นะครับหัวนอนก็จะเป็นนี่เป็นรูปผมกับพี่กี้นะครับผมแล้วเสื้อผ้าที่แขวนตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าน่าจะซักนะครับทุกคนอ่ะผมจะให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเสื้อผ้าแพงๆของผมมันมีอะไรบ้างอยากให้ทุกคนเห็นกับตาล่ะว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนกับไอตัวละ199กับไอตัวละเป็นหมื่นมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอกทุกคน ดูนี่ตัวนี้นี่
ตัวนี้แพงสุดแล้วมั้ง
ตัวนี้โฮเอ็มตัวนี้เสื้อกันหนาวตัวนี้พีเพใส่เต้นเพลงก้มต่ำตัวนี้ก็หลักหมื่นแหละไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้ซื้อมาราคาโฮเอ็มมันขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับอันนี้นี่ไงเสื้อตัว
นี่ตัวนี้แรสุด
นี้แรสุดแรจริงไม่มีขายแต่คนหาซื้อเยอะมากเนี่ยเอาไว้ใส่ทำงานแล้วก็อ่ะไอตัวเนี้ยที่แบบ Gucci belt งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวเนี่ยคนเห็นไอเส้นนี้ไหมไอเส้นโง่ๆเนี่ยนี่ราคาเนี่ย 25,000 เนี่ย
จำได้ด้วยเหรอ
ได้นี่ทุกคนดูสายมันดูหนังมันนี่ มันก็ไม่ได้แบบแต่มันก็ดีแหละมันก็สวยแหละนี่หัวมันก็จะหนักนะ25,000ไม่รู้ซื้อมาทำไม
พี่เนมซื้ออะไรมาไม่เคยจำได้หรอก
ตั้งแต่พูดมามีอะไรผมจำได้บ้าง
มีผิดผิดถูกถูกนะคะอย่าว่ากัน
ตัวนี้ ของตัวนี้ซึกะนะครับตัวนี้ก็ 6,900 ตัวเนี้ย
เห็นคือเดินผ่านช็อปใช่ไหมเอ้ยชอบตัวนี้เอาเลย
ตั้งแต่ผมใส่ไปออกคลิปที่ไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบคนใส่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับผมเจ้าของแบรนด์นี่โทรมาขอบคุณเลยโอ้ยขอขอบคุณคุณเนมากครับผมอะไรเงี้ยปากบอกปากไอ้คนที่ใส่บอกเปล่าเขาเสื้อมันสวยอยู่นะกูซื้อมาใส่กูเองไม่ได้ใส่เพราะมึงอันนี้ก็ของ H&M นะครับตัวนี้ไม่แพงนี่ตัวนี้900นี่900กับหมื่นกว่าเนี่ย
อ่ะมันก็ดูเนื้อผ้าสิเนี่ยอันนั้นซักไปตั้งหลายรอบมันยังสวยอยู่เลยแต่อันเนี้ยเห็นไหมเวลาซักแล้วอ่ะมันจะเป็นขุย
เออใช่ใช่ ดูเนี่ยเห็นไหมมันคุยเห็นไหมผมไม่ได้เปรียบเทียบนะนี่คือของที่ผมใช้เองเด้อนะครับทุกคนแล้วดูอันนี้ก็ยังไม่มีเลยไม่มีขุยออกมาเลย อันนี้ก็เสื้อโอ้
โอ้ย เดี๋ยวก็น้อยใจพี่เสือมาแล้ว
<laughs> แล้วก็ไป พี่เสือมาแล้วนะครับไปติดตามแกได้นะช่วงนี้แกไม่ค่อยได้ทำ YouTube เลยไม่รู้ติดตามทำไมเลิกติดตามมาติดตามผมดีกว่า <laughs> ยอกอันนี้ก็ตัวนี้ก็แพงนะครับเสื้อเชิ้ตตัวนี้ก็แพง
พี่เนมใส่บ่อยตัวเนี้ย
ตัวนี้ใส่บ่อยนะครับใส่ออกงานใส่อะไรก็ หมื่นปะ เท่าไหร่วะนะทุกคน
จริงหรือเปล่าไม่กล้าบอกราคาเขาแก
ก็โกงจริง10,000ก็ผมซื้อมาทำไมตอนมันบ้าก็อยากได้นะทุกคนแต่ใส่ตัวละ199เฮ้ยแต่อันนี้ผมพูดตรงนะแตกต่างนะแตกต่างแล้วก็จริงๆมีอีกเยอะนะครับทุกคนเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็น่าจะไปจับมานะนี่มีโซ่ตรงนี้ด้วยนะล็อกคอตัวนี้น่าจะประมาณ
มั้งมั้ง
8,900 ตอนซื้อมาตอนนี้ไม่รู้ราคาขึ้นเท่าไหร่
ของอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สรุปคลิปนี้ไม่รู้เลย
ไอ้แบรนด์ไอ้สายฟ้าเนี่ยไอ้สายฟ้าโง่ๆเนี่ย
<laughs> จำไม่ได้ไม่เคยจำอะไรได้เลย
ไอ้ผมเป็นคนชอบพูดอย่างนี้นะเว้ยผมชอบพูดแบบเนี่ยไอ้เรื่องโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมชอบพูดอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้โง่หรอกนะทุกคนอ่ะโอเคหมดราวแล้วอันนี้ก็อันนี้ที่แพงอันนี้ก็จะเป็นสูตรผม อ่ะ
สูตรที่เต้นใน TikTok กับพี่เสือ
ใช่สูตรเต้นใน TikTok ของพี่เสือ อันนี้ก็จะเป็นเตารีดแบบยืน นี่เตือนแล้วก็รีดนี่ส่วนมากแม่บ้านก็จะรีดนะครับผมอ่ะนี่อันนี้ภูมิใจนำเหนอเลยจริงๆตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะแต่ผมทำเพิ่มอีกห้องนึงเพราะว่าเวลาผมเป็นคนอาบน้ำเนี่ยแล้วห้องนอนมันลงห้องแอร์ถ้าเราอาบน้ำปุ๊บแล้วเราออกมาเจอแอร์เลยอะหนาวเลยหนาวชิบหายเลยเป็นไข้เลยทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำประตูนี่ ก็คือแยกห้องไปเลยนะครับออกมาก็จะไม่หนาวประตูนี้เพิ่มอีกไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่ามันต้องกั้นไงเนี่ยมันต้องกั้นนี้เพิ่มมาตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าหมดเลยตู้เสื้อผ้าหมดเลยตู้เสื้อผ้าผมก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เป็นเสื้อพิกกี้นะครับผมเลย
เดี๋ยว ตอนแรกที่ทำห้องนี้นะคะทุกคนเนี่ยตู้เสื้อผ้าพูดกับช่างวิวว่าจะไปใส่หมดเหรอพี่ทำไมมันเยอะจัง <laughs> แล้วพอตอนนี้อะ
แน่นทุกตู้ แน่นทุกตู้แน่นทุกตู้
ที่พี่เนมไปแขวนข้างนอกตรงนั้นก็เพราะว่าแบบนี้แหละทุกคนคือมันเต็มอ่ะ
อ่ะให้ดูห้องน้ำนิดนึงแล้วกันผมกับพี่กี้เพิ่งอาบน้ำไปนะครับผมปกติไม่เคยให้ใครดูห้องน้ำเลยจริงอ่ะนิดเดียวแล้วกันนี่ครับห้องน้ำผม ห้องน้ำก็จะประมาณ ห้องน้ำนะครับแล้วก็ชักโครกก็จะเป็นแบบกดปุ่มขีดออกมาห้องอาบน้ำก็จะเป็นประตูกระจกกั้นนะครับซึ่ง ไม่มีอะไรปกติห้องอาบน้ำโอเคน่าจะหมดทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วผมยังไม่ได้ให้ดูอะไรปะผมไม่ดูทุกห้องแล้วนะเหลือแค่หน้าบ้านที่เราจะต้องทำคลิปแยกบอกกันว่าเราจะทำอะไรนะครับโอเคเราได้ดูกันสักทีคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยกันมานานมากๆนะครับผมก่อนจะไปกันอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับคลิปนี้เหนื่อยนะผมเดินพูดตั้งแต่หน้าบ้านตรงนี้เหนื่อยมากนะครับทุกคน
เป็นชั่วโมงแล้วนะพี่
ใช่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วก็ในคลิปหน้าอย่าลืมดูแล้วกันว่าหน้าบ้านเนี่ยเราจะทำอะไรเป็นแบบ ห้องแคสเกมยักษ์หรือเป็นสตูยักษ์อะไรอย่างงี้
ทำลิฟต์จอดรถ
เออใช่เพราะว่ารถแบบมีสี่ห้าคันอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย อ่ะโอเคก็ตามนั้นครับทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้แล้วก็ผมก็จะทำทุกอย่างออกมาให้มันดีที่สุดนะครับให้มันเหมาะกับท่านผู้ชมที่รักผมขนาดนี้นะครับผมรักท่านผู้ชมมากๆนะครับผมรักผู้ชมจริงๆจากใจเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย